สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักนะคะ ในเดือนมกราคมของชาวกุมลัคนากุมนะคะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นกุมในโหราศาสตร์ไทย หรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก อี พี แล้วก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆนะคะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงเนาะ ขอแค่ตัวคุณเองมีคนให้คิดถึงนะคะ คุณสามารถดูคลิปนี้ได้ ถ้าอยากให้ใกล้เคียงกับดวงส่วนตัวมากที่สุดนะนะคะ แนะนำให้ใช้ลัคนาในการดู นะคะ จะใกล้เคียงมากกว่าราศีนะคะ อ่ะ ไปดูกัน ชาวกุม ชาวกุมคือผู้ที่ณขณะนี้มีดาวเสาร์ทับดวงชะตาอยู่ นะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องอะไรนะคะ ในเวอร์ชั่นถ้าท่องแม่บทดวงดาวเนี่ยเขาเรียกว่าโทษทุกข์ให้ทายดาวเสาร์ นะคะ มัวเมาราหูโทษทุกข์ทายเสาร์นะ เป็นเวอร์ชั่นแบบนั้น แต่เรามาดูกันว่าเสาร์บางท่านเนี่ยดวงพลิกเลยนะ ถ้าเรียกว่ามี ดาวตั้งรับบางดวง เพราะดาวบางดวงเขาเป็นดาวคู่มิตร แต่ถ้าดาวบางดวงเป็นดาวคู่ศัตรู อันนี้ก็จะรู้สึกว่ามันมันพีค กว่าทั่วๆไปอะนะ อ่ะ ไปดูกัน ดาวตั้งรับในที่นี้ก็คือดาวตั้งรับในพื้นดวงของแต่ละคนในจากราศีว่ามีดาวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อยู่ตำแหน่งนี้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ซึ่งอันนั้นจะดูได้จากอะไร อันนั้นคือการดูจากการเช็คดวงส่วนตัวแบบโหราศาสตร์ไม่ใช่ไพ่นะคะ ไพ่ดูแบบนั้นไม่ได้นะ อ่ะ ไปดูกัน ขอไพ่ให้ชาวกุมค่ะ ไพ่พลังงานหลักในความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง ช่วงนี้ มีไนท์ถือเหรียญนะคะ สถานการณ์ในช่วงนี้นะ ชาว กุมตัวคุณเองค่อนข้างอยู่ในจุดของการวางแผน ทำอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ บางท่านวางแผนเกี่ยวกับเรื่อง บ้าน เรื่องรถ อสังหา เข้าปรึกษาสถาบันการเงินนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะ มันจะเป็นการวางแผนระยะยาวละ ที่หมายถึงการลงหลักปักฐาน แล้วก็สิ่งนี้มันไม่ได้แค่มาจากเรื่องของความรู้สึกอย่างเดียว ที่จะเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะเลือกใครไม่เลือกใคร จะมีรักหรือไม่มีอะไรเงี้ย แต่มันคือเรื่องของความมั่นคงในเวอร์ชั่นที่เรียกว่าถ้าจะมีความรักมันก็ต้องเลือกใครสักคนที่อยู่ด้วยกันไปได้ยาวๆ แล้วก็ จะต้องให้เขาเรียกว่า statement ไม่เป็นปัญหากับความสัมพันธ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ แล้วก็หมายถึงความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างใช้เวลานะ สำหรับไนท์ถือเหรียญเนี่ยเรียกว่าก็นานอะนะฮะ เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าใช้เวลานาน อยู่พอสมควรเลย อ่ะ ก็เรียกว่าหลักปีอะนะ ถ้าเป็นไพ่เหรียญอะ เพราะมันเป็นไพ่ธาตุดินอะ ค่อนข้างมีความมั่นคง ขอไพ่หน่อยค่ะ ความสัมพันธ์นะคะ รูปแบบสถานการณ์ความสัมพันธ์นะฮะของชาว กุมลัคนากุม Magician ค่ะ สองดาบค่ะ หกเหรียญ แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบ ในหน้าไพ่นะคะ ชาวกุมในเวลานี้ตัวคุณเองเนี่ยเหมือนเจอกับสถานการณ์ความสับสนบางอย่าง อืม บางท่านเจอกับโหมดความสัมพันธ์ที่เรามีความรู้สึกว่าบางท่านเป็นคนมีทางเลือกตัวเลือกเองนะ มี choice มีทางเลือกตัวเลือกเข้ามานะคะ แล้วมีความรู้สึกว่าฉันควรเลือกอะไรดี คนนั้น คนนั้นก็มีข้อดีตรงนี้ คนนี้ก็มีข้อดีตรงนั้น แบบนี้ นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณเองที่มีทางเลือกตัวเลือกเข้ามา มีคนคนหนึ่งมี choice choice หนึ่งอยู่แล้วในชีวิต แล้วก็มี choice อื่นเข้ามาแล้วทำให้คุณต้องลังเลสงสัยว่าสุดท้ายฉันควรจะเลือกใคร ที่เป็นคนที่เหมาะสมกับฉันในระยะยาวดี หรือในเวอร์ชั่นที่อาจจะส่งผลถึงผลประโยชน์ในชีวิตของเราดี เคสที่หนึ่ง เคสที่สองคือความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองสงสัยว่าคนที่คุณคบหาดูใจด้วยเนี่ยเขามีทางเลือกตัวเลือกอื่นหรือเปล่า เพราะว่า มันดูเป็น มันดูเป็นเวอร์ชั่นที่คุณไม่สามารถไว้วางใจได้ ว่าในคนที่เราคบหาดูใจเขาจะมีเราคนเดียว เขาจะเลือกเราคนเดียว คุณรู้สึกถึงสภาวะความไม่แน่ไม่นอนตรงนี้ขึ้นมานะคะ ไม่ไว้วางใจ เนาะ เคสที่สามนะคะ เวอร์ชั่นไปเจอกับความสัมพันธ์ที่เอาแต่ผลประโยชน์ล้วนๆเลย มีความรู้สึกเลยว่าพอก้าวเข้ามาเจอกันตอนแรกก็พูดคุยสื่อสารกันดี หลังๆเริ่มมีความรู้สึกถึง อืม เริ่มมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามา เริ่มมีเรื่อง connection เริ่มมีเรื่องปัญหา เริ่มมีเรื่องการลงทุน ใดๆยังไงก็แล้วแต่ทำให้คุณค่อนข้างสับสนว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาในเวลานี้สิ่งที่คุณเจอเนี่ย มันคือ มันคือความรักเหมือนหรือคือความหลอกอะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ไปดูกัน ไปดูความรู้สึกนะที่คุณมีต่อเขาค่ะ ชาวกุมลัคนากุม โอ้ มีสิบดาบออกมาเลย มีไพ่สิบดาบ เจ็บ แต่ถอยนี้ได้ไหมอ่ะ วันนี้พี่เมย์ทำคลิปช่วงเช้านะ เพราะว่าทำตอนกลางคืนไม่ทัน เราก็จะได้ยินเสียงสรรพสิ่งหลายๆอย่างในช่วงเช้า ไม่ว่าจะเป็นนก ไม่ว่าจะเป็นไก่ นะ เหมือน ทุกคนพอตื่นขึ้นมาได้ เหมือนผ่านมาได้อีกวันหนึ่งเนี่ย ก็จะส่งเสียงนะ เหมือนเป็นการ บอกต่อโลกภายนอกว่า เฮ้ย ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันรอดมาได้อีกวันหนึ่งแล้ว อะไรประมาณนี้ พี่รู้สึกอย่างนี้นะ มีแปดเหรียญด้วยนะคะ มีไพ่ Emperor แล้วก็มีไพ่สี่ดาบ อืม มีเดท หน้าไพ่ หน้าไพ่เนี้ย เป็นเวอร์ชั่นที่เหมือนแบบ คุณจริงจังกับความรักความสัมพันธ์มากๆเลยนะ แล้วคนคนนี้อาจจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจแบบในเวอร์ชั่นที่ฉันทิ้งดีกว่าอย่างนี้เลย เขารู้สึกไงกับคุณ กุม ควีนถ้วย มีความรักให้นะ มีไพ่มูน อืม ไฮโรแฟน Chariot นะคะ หนึ่งเหรียญ คิงเหรียญ โอเค ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่าง เป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ อ่ามาดูกัน เอ่อ ในหน้าไพ่เวอร์ชันแรกเลยนะ คุณผ่านความผิดหวังเสียใจใดๆในชีวิตมา อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของความรักความสัมพันธ์ พี่รู้สึกอย่างนั้นนะชาวกุมภ์ มันมีประเด็นเรื่องอื่นๆในชีวิตคุณด้วยจนคุณรู้สึกเหมือนเป็นไพ่ของคนที่ถอดใจ แล้วก็ไม่ได้ศรัทธาในเรื่องของความรักอะ เหมือนแบบชีวิตเราอะ โฟกัสไปที่การทำงานการหาเงินดีกว่า เพราะไพ่ขึ้นมาเป็นสิบเหรียญแปดเหรียญ Emperor อะ เป็นเวอร์ชั่นของคนที่อาจจะไม่ได้อินในเรื่องของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ แต่อินในเรื่องของสิ่งที่จับต้องได้ อืม อินในเรื่องของ งานเงินความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้ไม่ได้เสิร์ฟตัวเองในเรื่องราวของความรู้สึก เพราะ เพราะเหมือนหลายๆท่านน่ะ สิบดาบ สี่ดาบ เดทอะ คือมัน มันชินชา มันไม่อิน มันไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันจะต้องร้องไห้ หรือเสียใจหรืออะไรกับ กับคำว่าอกหักกับข้อความสัมพันธ์แล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าหนึ่งบางท่านเคยผ่านจุดนั้นมา แล้วเลยแบบพอคุณผ่านมาได้ คุณก็เลยแบบ ฉันรอดมาได้ละ เพราะฉะนั้นก็ ก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่า มันจะต้องกลับไปมี แต่ในบางเคส มันสามารถหมายถึงเอเรื่องราวที่คุณเจอในชีวิตอยู่ในเวลาเนี้ย มันหนักหน่วงมากพอละ มันหนักหน่วงมากพอละ จนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำในเวลาเนี้ย มันคือการที่จะต้องสนใจในเรื่องราวของการงานการเงิน ครอบครัวของตัวเอง มากกว่าเรื่องการเข้าไปพัวพันหรือการหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะไอ้ที่มีอยู่มันก็เต็มที่ละ เราจะหาเรื่องมาเพิ่มให้ตัวเองทำไม เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จำเป็นที่จะต้องมีความสัมพันธ์ ก็คือมี mindset อะไรแบบเนี้ย เออ ได้มาประมาณนี้นะ อืม แล้วคราวนี้เนี่ย ในเวอร์ชั่นที่ตอนที่คุณเองมีความรักความสัมพันธ์เนี่ย กับคนเนี้ย ในส่วนของความรู้สึกที่เขามีเนี่ย อืม คนนี้เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าคุณต้องการให้เขาเป็นใครในชีวิต คนคนนี้ชอบคุณ ขึ้นควีนถ้วยมาเนี่ย มีควีนถ้วย มีไฮแฟนเนี่ย มีหนึ่งเหรียญเนี่ย ในสภาวะตรงเนี้ย เป็นสภาวะของการที่พร้อมปรับตัวเพื่อคุณอยู่แล้วนะ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรอ่ะ เขาพร้อมที่จะเข้าใจ เขาพร้อมที่จะขอแค่บอกมา คนคนนี้เขาจะพยายามเข้าใจคุณในเวอร์ชั่นที่คุณเป็นมากกว่าในเวอร์ชั่นที่ให้คุณมาเข้าใจเขานะคะ ให้คุณมาเข้าใจเขา คนคนนี้เป็นคนที่ในเวลานี้เขาก็รู้สึกสับสนเช่นกันในชีวิตว่าเขาจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้อย่างไร ในเมื่อตัวคุณเองนะคะ รู้สึกถึงเป็นไพ่คิงถือเหรียญน่ะ เหมือนคุณเหมือนกำลังอยู่ในชีวิตที่คุณ settle ได้แล้วอ่ะ แล้วคุณไม่ได้อยากที่จะ adapt หรือปรับหรือดึงใครเข้าไปในความสัมพันธ์ อืม เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าคุณเองเป็นคนที่เลือกเลือกเป็นในเวอร์ชั่นเหมือนที่พี่บอกไปแล้วอะ ไม่ว่าจะเคยพลาดเรื่องความรักหรือไม่เคยพลาดเรื่องความรักมาหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณดูเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการความรักในเวลาเนี้ย ในขณะที่ตัวเขาอะต้องการที่จะมอบให้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ยังมองเห็นสภาวะของความพยายามที่อยากจะมอบความรัก การเป็นที่ปรึกษา การลุยหน้า การเดินต่อ ความพยายามอื่นใดในความสัมพันธ์นี้อยู่ พี่เห็นอยู่นะคะ แล้วก็มีไพ่ The Moon ขึ้นมานะคะ ชาวกุมนั่นแปลว่ามันอยู่ในโหมดของการที่หลายๆอย่างอ่ะ เขาไม่สามารถหาคำตอบจากคุณได้ เขาอาจจะต้องไปเหมือนแบบหาคำตอบด้วยตัวเขาเอง แล้วในเวลานี้เขาก็ค่อนข้างเหมือนแบบสับสนกับตัวเองอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะ ว่าแบบ เอ๊ะ จริงๆเขาจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ยังไง เขาจะอยู่ยังไง เขาเป็นใครในชีวิตคุณ อะไรเงี้ย อารมณ์ประมาณนี้ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่ไม่น่ารักเลยตรงไหนแล้ววะ ตรงที่มันมีเรื่องราวเราสองสามคนเข้ามา อืม มันเหมือนมีคนใดคนหนึ่งอ่ะ เป็นคนที่อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยจะต้องจบไป นะคะ ความสัมพันธ์นี้จะต้องจบไป เพราะว่ามี หรืออาจจะเป็นทั้งคู่ก็ได้ นะคะ มีครอบครัวอยู่แล้ว ประมาณนั้น ประมาณนั้น ก็เรียกว่าจะต้องเหมือนแบบค่อยๆ ค่อยๆแก้กันไป เพราะว่าไอ้ที่มีอยู่เนี่ย มาตรฐานของคำว่าครอบครัวที่มีอยู่พอขึ้นเป็นสิบเหรียญนะนะ มันคือมั่นคงดีละ คืออยู่ในจุดที่ถ้าไม่ได้หาปัญหาใดๆก้าวเข้ามาในชีวิตเนี่ย ครอบครัวนี้คืออยู่กันไปได้ยาวๆ อารมณ์ประมาณนั้น อ่ะ ไป ไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ชาวกุม แนวโน้มความสัมพันธ์ของกุมค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของกุมลัคนากุม สองดาบเหรอ อาจจะยังไม่ใช่ช่วงที่คุณจะหาคำตอบได้เร็วๆนี้นะ สองดาบ ควีนดาบ Wheel of Fortune สิบเหรียญ ไนท์ถือถ้วย ไนท์ถือดาบ อืม ถ้าเป็นอันนี้ตัดก่อนเลย ถ้าเป็นเราสองสามคนเนี่ย คนที่ยังจะพยายามก็ยังจะพยายามอยู่นะคะ แต่คนที่ คนที่เลือกที่จะตัดก็อยากที่จะตัด มันจะเป็นเวอร์ชั่นแบบเนี้ย แต่ก็ยังเห็นสภาวะความอีลุงตุงนางอยู่นะคะ มีบางส่วน control ได้ บางส่วน control ไม่ได้อยู่นะ แต่ใน part ของ ของความสัมพันธ์ที่ ที่ ที่เลือกอยู่ในฝ่ายที่ไม่ ไม่ได้ต้องการอ่ะ พี่ยังมีความรู้สึกว่า ยังเจอสภาวะแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ ก็ก้าวเข้าหาบ้างอะไรบ้าง แต่ก็จะอยู่ในสภาวะการถูกปฏิเสธซะมากกว่า ปฏิเสธจากความทุกข์ แล้วก็ปฏิเสธจากความล่าช้า อืม คุณจะเจอความช้าในดวงของคุณน่ะ อะไรหลายๆอย่างที่มันควรจะรวดเร็ว มันจะไม่เร็ว เงินควรได้แล้วก็ยังไม่ได้ นัดลูกค้าไว้ นัดเซ็นคอนแทรคไว้ อ้าว กว่าจะได้ก็ถูกเลื่อน อะไรแบบเนี้ย แต่ชีวิตอาจจะต้องถ้า ถ้าชีวิตเข้าไปข้องเกี่ยวกับพวกอสังหาหรือพวกเกี่ยวกับงานการเกษตรอะไรอย่างเงี้ย เยอะๆอ่ะ มันเป็นการแก้ดวงไปเลยนะ สามารถเป็น เป็นสิ่งที่ดีได้นะคะ ไพ่แนะนำ ให้ชาวกุมลัคนากุมนะคะ สามไม้ Magician สิบดาบ Hermit สามถ้วย แล้วก็ไพ่ High Priestess อืม ถ้าในความสัมพันธ์แบบเราสองสามคนจริงๆอ่ะ เหมือนถ้าถ้าเป็นเหมือนแบบคำพุทธอ่ะ The Magician กับไพ่ Hermit เนี่ย แทนใช้คำว่าผู้มีปัญญาได้เลยนะ ผู้มีปัญญาย่อมไม่พาตัวเองไปอยู่ในกองทุกข์ อะไรแนวๆเนี้ยได้เลยอ่ะ เพราะว่าสามไม้มันคือไพ่ของการหันหน้าหนีอ่ะ ไม่สนใจมองอนาคตไปข้างหน้านะฮะ สิบดาบก็คือกองทุกข์อ่ะ แล้วก็บอกไปแล้วว่า The Magician กับ Hermit แปลว่าผู้มีปัญญาไง ให้พี่แปลนะ แบบจริงอ่ะ แล้วพอมีไพ่ High Priestess ขึ้นมา มันคือสภาวะของความอึดอัดน่ะ สัมผัสได้ถึงพลังงานของความสวิงในตัวเองอ่ะ คุณจะรู้สึกได้เลยมันจะสุขๆทุกข์ๆอ่ะ มันจะไม่ใช่ไพ่ของความสัมพันธ์ที่เราจะมีความสุข หรือรวมถึงเรื่องของการที่บางทีมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราสองสามคนน่ะ แต่เราจะสัมผัสได้ถึงมวลพลังงานที่มันไม่แฮปปี้ ถ้ามันเป็นมวลพลังงานของความไม่แฮปปี้อ่ะ ในความสัมพันธ์บางครั้งจุดสตาร์ทในความสัมพันธ์ ถ้าอยากจะลงเอยด้วยคำว่ารัก มันไม่จำเป็นต้องสตาร์ทด้วยคำว่าแฟนเสมอไปอ่ะ เราเป็นอย่างอื่นไปก่อนก็ได้ วันนี้ไม่ใช่วันหน้ามันอาจจะใช่ก็ได้ แต่ถ้ามันเลือกที่จะแบบพุ่งเข้าไปเลยแล้วอีกฝ่ายนึงเขายังรู้สึกว่าไม่ใช่อ่ะ บางท่านจะเจอเวอร์ชั่นไม่ใช่ไปตลอดชีวิต อืม เพราะฉะนั้นเรียกว่า คำว่าจังหวะสำคัญนะคะ อ่ะ มาดูกัน ชาวกุม อ๋อ เสียงพี่ ชาวกุม <coughs> ขอไพ่ให้ชาวกุมจ้ะ ไพ่อยากแนะนำอะไร ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กุม กำลังดูไอ้ไพ่กลับหัวหรือเปล่านะ Slow life <laughs> ขึ้นมากับไนท์ถือเหรียญ Slow life ใช้ชีวิตอย่างช้าๆอย่างเงี้ยเหรอ กุมบอกทุกวันนี้ทุกอย่างก็ช้าหมดแล้วค่ะพี่ แทนที่จะได้อะไรมาเร็วๆก็ไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย ช้ามาก ไม่ต้องสนใจ เนี่ย อะไรบางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่า มันเหมือนโลกนี้มีหลายสิ่งอะ มีหลายสิ่ง มีหลายเหตุการณ์ มีหลายความรู้รอบโลก แต่เหมือนไพ่ก็อยากจะบอกว่า แต่มันก็ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้นะ เรารู้เฉพาะเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องรู้ก็ได้ เออเรารู้ในเรื่องที่เราสนใจรู้ได้และเรารู้ในเรื่องที่ นำมาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างเงี้ยเราควรที่จะต้องรู้แต่เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของมวล ของเรื่องของความทุกข์เรื่องของอะไรก็ตามที่เรารู้แล้วเราจะทุกข์ เราไปเข้าไปข้องเกี่ยวแล้วเราจะทุกข์เราไปข้องเกี่ยวแล้วมันจะมาเพิ่มมวลภาระให้ตัวเราเราไม่จำเป็นต้องสนใจก็ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ขึ้นไม่โอเคเนี่ย เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสภาวะการที่เรามีความรู้สึกว่าทำไมมันยังไม่โอเคสักทีไพ่ขึ้นไม่เป็นไร แล้วไพ่ขึ้นเอาใหม่ ให้เริ่มใหม่ให้เอาใหม่ให้ลองเปลี่ยนโฟกัสอย่างที่พี่บอกดูอะ ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องแต่รู้เรื่องที่จำเป็นก็พอ และขึ้นไพ่งงใจเหมือนตัวคุณเองในเวลาอยู่ในจุดที่สับสนน่ะเราพยายามถามตัวเองแล้วว่าเมื่อไหร่มันจะโอเค ถ้าอยู่ในจุดที่ทำเหมือนเดิมแล้วไม่โอเคต้องเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่คือวิธีการที่แก้ดวงได้เร็วที่สุดแล้วอะถ้าทำเหมือนเดิมแล้วรอให้ดวงมันเปลี่ยนอะ บางทีอะมันอาจจะทำให้เราสูญเสียโอกาสหรือสูญเสียอะไรหลายอย่างในชีวิต ไปโดยที่เราก็แบบโหทำไมตอนนั้นฉันไม่ฉันไม่ทำแบบนั้นทำไมตอนนั้นฉันไม่เปลี่ยนงานหรือทำไมตอนนั้นเราไม่รออีกสักนิดนะ หรืออะไรเงี้ยทำไมตอนนั้นเราไม่ไปสอบอันนี้ไว้นะทำไมตอนนั้นเราไม่ทำอันนั้นอันนี้อะไรเงี้ยพยายามมองให้รอบ หาข้อมูลให้ทั่ว ในเรื่องที่จำเป็นกับเรา แล้วเดี๋ยวอะไรหลายๆอย่างมันจะค่อยๆปรับ ไพ่ถึงขึ้นมาบอกให้คุณวางแผนในระยะยาว นะคะแล้วนึกถึงสิ่งที่จับต้องได้ไว้ก่อนนะนะ โอเคประมาณนี้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมลัคนากุมในเดือนมกราคมนะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ